แซมคูนอยู่ไหนอะ
แซมพูนอยู่นี่พี่อยู่ใกล้กับ
คุณตัวเบอเริ่มเลยนี่
อ๋อ
ไอ้ใกล้กับไอ้นี่เลย
<laughs> อ่า เมาแล้ว
ไฟล์ Open แล้วก็เลือกตัวนี้ Open
ครับ ครับ
โอเคครับเอามาเลย
อ่ามันจะมาอยู่แล้วพี่
อ่า
มันต้องไปเปิดไฟล์ก่อน
แล้วพี่ก็ไปแก้ตรงนี้
แค่นี้เหรอครับตรงนี้เหรอ
ต้องต้องต้องดูก่อนว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันไหมไอ้
อันนี้
เอช เอ็ม ไอ parameter อันบนพี่
โอเคครับโอเคครับ
อ่า
อ่าแล้วก็เป็นเอช
อ่าตอนนี้เป็นเอช อี ยูอ่าเมื่อกี้ผมเซฟไปแล้วอ่า
อีแล้วกดโอเคเลย ครับผมแล้วคราวนี้เราก็มาดาวน์โหลดเลยถูกไหมครับแล้วกดดาวน์โหลดก็จบเลย
ใช่ ดาวน์โหลด ใช่ครับ
แค่นี้อันนี้โอเคครับเข้าใจแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> ไม่ต้อง save ใช่ไหม
ไม่ต้องเซฟพี่เพราะว่าไฟล์มันเป็นอันนี้
แล้วเสร็จแล้วอันนี้ก็ถอดทุกอย่างแล้วก็ประกอบครับ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูตอนลิงก์ connect ว่ามันมัน port เดียวกันป่ะเพราะอย่างที่ว่าเมื่อกี้มันเป็นสามแปดสี่ใช่ไหมเพื่อมันจะ connect ระหว่างจอกับ
อ่า
พี แอล ซี ไม่ได้
เออใช่มันคนละอันกัน
อ๋อ
เดี๋ยวผมขอแก้ตรงนี้ก่อน
มันของเดิมมันเก้าพันหกใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โห
มันน่าจะไม่ได้
ซับซ้อนว่ะ
ถ้าจะแก้ต้องแก้ตรงนี้
เดี๋ยวเราเราลองลิงก์ก่อนดีกว่า
ได้ อ่ามันจะเป็น
พี แอล ซี Control
บันทึกอยู่ป่ะนะ
เออไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขอดูก่อน ลืมไปแล้วไม่ได้ทำนาน
หน้าจอมันเลยรู้ตาไม่ดีว่ะ มองไม่เห็นว่ะ
เออมองไม่เห็นแก่แล้วว่ะ
เออ ที่ยังมองไม่เห็นอ่ะ
ตัวหนังสือต้องเพ่ง
เดี๋ยวนะ
บอกเลยให้กินเหล้าเยอะ
อ๋อนี่ลิงก์คอมหนึ่งอะ
ช่วงนี้กินเหล้าเยอะ
นี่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 สาม ยู ต้องเปลี่ยนเป็น Matrix สาม ยู ของเดิมเป็น
อ่ะอ่ะเริ่ม
ไอเอฟ เอ็กซ์ ยู ของเดิมเป็นตัวนี้
อืมต้อง
ครับ
เราเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนให้
เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม ยู
ให้มันเป็นลิงก์กับตัว เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะ
แล้วก็ดาวน์โหลดอีกทีนะฮะ
พารามิเตอร์ พารามิเตอร์เราก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ
โอ้ต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วย
เป็นสามแปดสี่ศูนย์
ใช่ อ่า
อ่าแปดสี่ศูนย์
แล้วก็โอเค มันจะอยู่ตรงอะไรเอาใหม่อยู่ตรงลิงก์อยู่ตรงลิงก์เนี่ยครับ
เอาใหม่ใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ อยู่ตรงลิงก์
ครับลิงก์
อ่ะกดลิงก์
ครับ
ปุ๊บครับเดี๋ยวมันคลิกเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น
พอจะให้ตรงกับ พี แอลซี
อ่า ชื่อรุ่น พี แอลซี ที่เราใช้ครับ
ชื่อรุ่นพี แอล ซีที่ใช้
เสร็จแล้วก็ไปที่
จากนั้นก็ไปที่พารามิเตอร์
พารามิเตอร์
พารามิเตอร์เราก็เลือก
เป็น baud rate
baud rate มัน
เป็นสามแปดสี่เสร็จแล้วก็โอเคแค่นี้ครับ
สามแปดสี่ศูนย์ ครับ อืมแล้วก็ต้องกดดาวน์โหลดอีกที
ใช่ต้องดาวน์โหลดใหม่
เออลองดาวน์โหลด
อ๋อ ทำไมผมขอผมขอผมขอ
แต่พี่ต้องเซฟไปด้วยเพราะมันแก้ไปแล้ว
ไม่โดยทั่วไปมันใช้
ลองอ่ะ
baud rate เก้าพันหกหมดเลย
ใช่ไง
อันนี้อันนี้มันเป็นนี่เสร็จปุ๊บ
เปลี่ยนมัน
มันแต่มันมันก็มากกว่าเดิม
เสร็จแล้วก็
พารามิเตอร์พี่
พารามิเตอร์อีกทีหนึ่ง
ใช่
ความความถี่มากกว่าเดิม
ใช่ ใช่เหมือนว่า
อันนี้
การประมวลผลไวกว่าเดิมอะ แต่ของของมิตซูแท้มันยังแค่เก้าพันหกยังลิงก์ได้เลย
เก้าพันหกใช่
แล้วก็กดดาวน์โหลดติดคือเรียบร้อยแล้ว
โอเคเสร็จแล้ว
นะสรุปมันคือมันมันดีขึ้นหรือมันแย่ลง
มันเหมือนว่ามันใช้การสื่อสารที่ว่าไวกว่าเดิมอะ ไม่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 เหมือนไวอะเหมือนว่าต้องการ ข้อมูลมากขึ้นกว่าเดิม
อันนี้ได้แล้วกดปิดหมดเลยนะ
ได้ครับ อันนี้พี่จะปิดพิเศษไว้ก่อนเพราะเมื่อกี้มันแก้ baud rate ไป
เอากด save ใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าวหายไปเลย
อ๋ออ๋อแสดงว่าเซฟไปแล้ว
save ไปแล้วโอเคครับแล้วก็ถอด ยู เอส บี แล้วก็เสียบกับไอ